สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณิชารี ซื่อเจริญกิจนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าไมด้าค่ะ หนูทำโครงงานนี้คนเดียวค่ะ โรค stroke เนี่ยมีผู้เสียชีวิตเยอะมากนะ ถ้าสมมติว่าคนอื่นเป็นเยอะ แปลว่าโรค stroke มันก็ไม่ได้ไกลตัวเรา แล้วก็หนูไม่อยากให้เกิดขึ้นกับตัวหนู แล้วก็คนในครอบครัว แล้วก็ครอบครัวอื่นค่ะ หนูก็เลยลุกขึ้นมาทำโครงงานนี้ ค่ะ หนูทำเป็นโปรเจกต์ไม้ค่ะ ชื่อว่า Medical Wood Toy for Educating Children About Stroke ค่ะ ให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับอาการของ stroke ค่ะ โครงงานของหนูนะคะ ได้ไอเดียมาจากของเล่นที่ชื่อว่า Tangram ค่ะ หนูก็เลยคิดว่าถ้าหนูเสริมความเป็น stroke เข้าไปคือเป็นภาพของอาการ stroke ได้เล่าเรื่องแล้วก็สื่อถึงอาการของมัน ได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้สาระด้วย หนูคิดว่ามันก็ค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ด้วย จริงๆ หนูก็มีปัญหากับ laser cut มาเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะว่าหนูทำไม่เป็นค่ะ แล้วหนูก็ให้เพื่อนช่วย แต่ว่าเพื่อนเขาก็มีงานของเขาไม่ได้มาคุมหนูตลอด หนูก็เลยร้องไห้ ทั้งเวลาก็สายงานก็ยังไม่เสร็จ มันวุ่นวายมากค่ะวันนั้นหนูเลยแบบกดดันมากจนหนูร้องไห้เลยค่ะ แล้วเพื่อนก็เลยมาช่วย หนูก็เลยได้เรียนรู้ แล้วน้ำตาครั้งนั้นหนูก็ตัดได้เลยค่ะ ทั้งหมดอะค่ะเป็นไม้หมดเลย จนกระทั่งหนูไปคุยกับพี่แคทอะค่ะ เขาก็แนะนำว่าเปลี่ยนจากเฟรมไม้เป็นเฟรมอะคริลิกดีไหม ต้นแบบของ Tangram อะค่ะ ตรงมุมมันค่อนข้างแหลม เปลี่ยนให้มันแบบว่าไม่แหลมไหม มันจะได้ปลอดภัยไม่อันตรายสำหรับเด็ก หนูก็เลยเปลี่ยนจากตัวต้นแบบ Tangram เป็นจิ๊กซอว์ค่ะ แล้วหนูก็เปลี่ยนจากเฟรมไม้เป็นอะคริลิกค่ะ อย่างที่สองค่ะ คือการลงไป test กับเด็ก ด้วยความเป็นเด็กอะค่ะ และยิ่งเป็นเด็กป .1 ถึงป .3 ก็จะมีความขี้เล่นของเด็กอะค่ะ บางคนก็ตั้งใจบ้าง ตอนที่หนูไป test บางคนก็ไม่ตั้งใจวิ่งเล่นพูดตลกกันบ้าง แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเครียดค่ะ เพราะหนูก็ไม่ได้เข้าถึงเด็กขนาดนั้น แต่ว่าสุดท้ายก็ผ่านออกมาด้วยดีค่ะ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับการที่จะได้อยู่กับเด็ก ได้พูดคุยกับเด็ก แล้วหนูก็เข้าใจเด็กมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเขาต้องการอะไรกันแน่ที่หนูเห็นได้ชัดคือการใช้อุปกรณ์เครื่องมือ นั่นก็คือเครื่อง laser cutter ค่ะ ใช้จนหนูรู้สึกว่าหนูชินกับมันไปแล้วอะค่ะ จากตอนแรกที่หนูบอกกับตัวเองว่า laser cutter มันยาก มันมีโปรแกรมเยอะที่ต้องใช้ คือหนูทำไม่ได้หรอก แบบมันยากเกินไป แต่ว่าพอหนูได้ทำโครงงานนี้ค่ะ หนูรู้สึกว่าอ้าวหนูก็ทำได้ เพราะฉะนั้นไม่น่าจะมีอะไรที่หนูทำไม่ได้ค่ะหนูต้องเรียนรู้กับมัน ใช่ค่ะ หนูใช้เวลากับมันเยอะที่สุด ถ้าเราเปิดใจที่จะทำมันจริง ๆ คือมันสนุกมากค่ะหนูรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีมากค่ะ แล้วก็ถ้าอยากทำอะไรอะทำเลย ถ้าเราอยากทำอะไรสักอย่างหนึ่งมันไม่มีเสียใจทีหลังหรอกค่ะ อย่างน้อยเราก็ได้ลงมือถึงงานออกมาไม่ดี แต่อย่างน้อยเราก็ได้เรียนรู้กับมันว่างานเนี้ยเราต้องทำอะไร เราต้องใช้ยังไง อย่าคิดว่าตัวเองทำไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะทำมันไหม พร้อมเปิดใจที่จะเรียนรู้กับมันไหมมากกว่า คืออย่าไปคิดว่าแบบตัวเองทำไม่ได้หรอก หนูก็คิดว่าหนูทำไม่ได้ แต่สุดท้ายหนูก็ทำได้ อย่าคิดเลยค่ะว่าตัวเองทำไม่ได้ เพราะว่าจริงๆ คือเราทำได้อยู่แล้ว